ครับ จากนั้นมีการแยกคำออกไปตั้งเวลาในสื่อมวลชน และในสภาสส ได้มีการซักถาม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นั่นคือการตั้งตัวตั้งเวลา นะครับ ว่าคือเหตุการณ์อะไรกันเกิดขึ้น หลังจากนั้นผมดูการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อดีตนายกรัฐมนตรี ครั้งที่ท่านนั้นดำรงตำแหน่ง นะฮะ ได้ใจความว่าตอนนี้มีการแบ่งพรรคแบ่งพวก แย่งอำนาจว่าใครนั้นจะอยู่จุดไหน ว่าใครจะอยู่ส่วนไหน ของการจัดการบริหารประเทศ ท่านจัดการมาตั้งแต่ปี 2559 ท่านเปิดเครื่องอะไร ก็ต้องกลับไปถามพลเอกประยุทธ์ ว่าท่านเปิดเครื่องอะไร แล้วท่านหาตัวอะไร ทำไมมีการแบ่งแยกตัวสนามไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นตัวค้าขาย ตัวหลากหลายตัว 77 จังหวัด ควบคุมระดับแต่ละระดับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำต่างๆ นะฮะ มีการตั้ง มีการสร้างตัว ตัวกลุ่มใครตัวกลุ่มมัน บางตัวก็ไม่มีเกียรติ บางตัวคิดจะทำลายชาติ แย่งตัว เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นมีกินมีใช้ แต่ประชาชนนั้นไม่มี คำที่ท่านพูดออกสื่อมวลชนที่มีการตั้งถามตัว ที่ท่านพูดว่ามีการแย่งอำนาจ แบ่งพรรคแบ่งพวก พวกใครพวกมัน คือการสร้างตัวที่อยู่ในตัวคนบ่งบอกถึงตัวใครตัวมัน คนของใครคนของมันหรือเปล่า แล้วที่มีการพูดร้องเรียนเข้ามาว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นคนสั่งเปิดระบบตัวนี้ และเข้ามาเจอตัวผม แต่มีการเค้นระบบอยู่ในตัว หลอกใช้งานผมมาตั้งแต่เกิดหรือเปล่า เพื่อแสวงหาผลงานผลประโยชน์ ผมก็ยังไม่ได้ใจความ ว่าคือการแย่งอำนาจอะไร ผมเห็นเปิดเอาออกจากตัวผม หลากหลายตัว แต่ละชั้นไม่ว่าจะเป็นการออกแบบดวงตาเพิ่ม ดวงตาใช้ในการหาอะไรที่มันดี แต่กลับเอาไป ใส่ความจังไรอัปรี ต่างๆ และใช้ประชาชนให้เป็นทาส หาแนวร่วม ผู้ชายดีหน้าตาหล่อผู้หญิงหน้าตาดี หน้าตาสวยแลกเปลี่ยนการมีเพศสัมพันธ์ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ทำหน้าที่นี้ดีเนี่ยหลากหลายตัวที่เปิดเข้ามา เวลาพูดอย่าเปิดเข้ามา และอย่าวิ่งเข้ามา 7-8 ปี ผมอยู่ในตัวผม รวมถึงไอ้พวกที่หาคำ หาคำเอาไปแบ่งกันกิน 77 จังหวัดหรือเปล่า นะ ฟังอยู่นะ 7-8 ปีว่ามันคืออะไรไม่ต้องดึงผมเข้าไปอยู่ภายใน แล้วสื่อสารกันภายใน ผมไม่ต้องการ ผมต้องการในความหมายผมที่ผมเข้าใจ